โครงการเราชนะรอบใหม่ใครได้บ้าง คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่มีคำตอบมาให้ครับสวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ ล่าสุดครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กลับมาระบาดมากยิ่งขึ้นในขณะนี้นะครับ จากคลัสเตอร์ของสถานบันเทิง ซึ่งส่งผลกระทบครับต่อประชาชนจำนวนมาก ทำให้ในวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีครับ มีมตินะฮะในการที่จะเห็นชอบข้อเสนอของทางกระทรวงการคลังครับ ในการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของโครงการเราชนะครับ ซึ่งรายละเอียดมีดังนี้ครับข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือระยะเวลาในการที่จะใช้วงเงินสนับสนุนผู้ที่ได้รับโครงการเราชนะเนี่ยจากเดิมนะใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็ขยายเป็นถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะครับข้อที่สองครับขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับจากกลุ่มเดิมเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับภายใต้กรอบวงเงินเนี่ยอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีจำนวนมากขึ้นเนาะก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับกรอบวงเงินเกินไปอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งเท่ากับว่าก็จะมีการเพิ่มจำนวนของกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านคนนะครับและกรอบวงเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับทางด้านคุณกัลยาตันติเตมิตรนะซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยครับว่าเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจำนวนของผู้ที่ใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคนนะครับแต่ในขณะที่ผู้ที่ลงทะเบียนนะคือคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านคนนะแต่ว่าในการที่ลงทะเบียนมาในรอบที่แล้วนะในรอบที่สองเนี่ยลงทะเบียนมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบสาม ล้านคนนะครับมันก็มีส่วนเกินอยู่สักประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะครับซึ่งสองล้านกว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคือสิทธิ์ท่านได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในงบประมาณมันไม่พอนะครับจึงเสนอให้คณะกรรมการครับเพิ่มวงเงินในการที่จะใช้จ่ายนะครับจึงสรุปได้ครับว่างบประมาณของเราชนะเนี่ยที่กระทรวงการคลังยื่นเข้าคณะครม.เพื่ออนุมัตินะครับก็จะอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทคนที่จะได้รับก็คือคนกลุ่มเดิมที่เคยลงทะเบียนไปแล้วนะฮะตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวงเงินไปไม่ถึงท่านนะครับท่านได้รับส่วนนี้แน่นอนนะครับและสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะได้รับสิทธิ์นะครับเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะมาทบทวนกันนิดนึงนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นคนสัญชาติไทยนะครับสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับณวันที่สิบเก้า มกราคมหกสี่ที่ผ่านมาครับ ข้อที่สองครับไม่เป็นผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามนะครับข้อที่สามครับไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่ปฏิบัติงานอื่นใดของภาครัฐนะข้าราชการการเมืองนะครับผู้ได้รับในเรื่องของบำนาญนะฮะหรือเบี้ยหวัดจากราชการต่างๆนะครับไม่เป็นผู้ที่มีเงินพึงได้ สามแสน บาทต่อปีนะครับในเรื่องของการภาษีนะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากอยู่ในทุกบัญชีนะอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านที่เคยลงทะเบียนไปแล้วนะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วแล้วเงินเนี่ยยังไปไม่ถึงท่านนะครับรอบนี้ท่านมีโอกาสได้อย่างแน่นอนนะครับก็รอการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าเงินจะออกเมื่อไหร่นะครับแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์ยังไงนะครับและคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ